สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว YouTube เนาะ ยายเนยก็บ่ได้โพสต์คลิปยาวหลายมื้อแล้วพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาเว้านัวหัวม่วนกับพี่น้องจักหน่อยเนาะยายเนยยังบ่มีแนวทางการสร้างรายได้เด้อยังบ่มีแนวทางการทำคลิปเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ายายเนยก็จะพยายามมาโพสต์คลิปไว้เรื่อยๆเนาะเพื่อนๆท่านใดเอ่อมีแนวทางก็แนะนำนะเด้อ <laughs> แต่ส่วนมากแล้วคนเฮาต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองเนาะการเรียนรู้ด้วยตัวเองก็ บางท่านก็อาจจะเร็วบางท่านก็อาจจะช้าเนาะ ถ้ามีเสียงรบกวนเอ่อขอโทษเด้อเพื่อนๆเนาะ เอ่อ เพิ่นเอ่อเคลียร์พื้นที่ของเพิ่นทางหลังบ้าน โอ้ยฝนก็รินลงมาพี่น้องเนาะ <laughs> อ่าชื่อช่องของเอ่อ ยายเนยก็ชื่อว่าอ่าเนยเบเนดิกชีวิตติดดินเด้อพี่น้องเด้อเป็นหยังค่อยตั้งชื่อช่องว่าจังซี่ ยายเนยมาอยู่อเมริกาเนาะแต่ว่ายายเนยใส่แบบชีวิตบ้านๆจังซี่นะชีวิตติดดินชีวิตติดดินบ่ได้สวยหรูจังซี่นะเลยเนยก็เลยตั้งชื่อช่องว่าอ่าเนยเบเนดิกชีวิตติดดินเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เป็นกำลังแรงใจเนาะยายเนยก็เป็นกำลังให้เพื่อนๆคือกันเด้อเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านเนาะแต่ว่าก็ ชมคลิปไปเรื่อยๆเนาะคลิปของเพื่อนๆมีสาระยายเนยก็มักเด้มักมักชมเนาะเอ่อคลิปที่มีประโยชน์อีหยังจังซี่นะแต่ว่าคลิปของยายเนยก็บ่มีสาระขอโทษเด้อแต่ว่ายายเนยก็ต้องโพสต์คลิปลงไปเนาะยังบ่มีแนวทางเพื่อนๆยายเนยยังบ่มีแนวทางเด้อยายเนยก็โพสต์ไปเรื่อยๆโพสต์ไปเรื่อยๆเพื่อว่ามื้อข้างหน้าเฮาจะอ่ามีแนวทางของตัวเองจังซี่นะ แต่ว่าทุกมื้อนี้ก็คือคือ อ่ารักษาช่องของเจ้าของไว้ก่อนอ่าทำคลิปไปโพสต์ไปเรื่อยๆจังซี่นะเออบ่มีสาระอีหยังดอกเนาะยายเนยก็ชีวิตบ้านๆเนาะชีวิตติดดินบ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ย อันนี้เข้าหน้าเอ่อสปริงแล้วเด้แต่ว่าหนาวเด้อพี่น้องเบิ่งยายเนยใส่เสื้อเนี่ย <laughs> ยังหนาวเด้อพี่น้องบ่บ่อุ่นยังบ่อุ่นเนาะ อากาศนี่ ตอนนี้นี่อากาศอยู่ประมาณเอ่อเจ็ดองศายายเนยนั่งอยู่นี่ ยังหนาวอยู่พี่น้องยังหนาวอยู่เนาะ ยายเนยก็บ่มีหยังดอกเว้านัวหัวม่วนเนาะ <laughs> ที่ยายเนยทำคลิปเอ่อเอ่อเล่าเรื่องเอ่อความเชื่อน่ะนะเอ่อยายเนยยังบ่ได้อัดคลิปต่อเด้อ <laughs> เออเอ่อบ่ค่อยว่างนะบ่ค่อยว่างก็เลยมาอัดคลิปแบบเว้าเล่นเว้าหัวเว้านัวหัวม่วนทักทายพี่น้องไปนำกันซื่อๆเนาะเออก็บ่มีสาระหยังเนาะพี่น้องเนาะยายเนยขอโทษเด้อที่คลิปบ่มีสาระเนาะเออแต่ว่าช่วงนี้ก็ดีอยู่อ่าอากาศอุ่นขึ้นแล้วบ่หนาวปานใดเนาะแต่ว่ายังหนาวอยู่อันนี้ วันที่โอ้ กลางเดือนเมษาไปแล้วก็ยังหนาวคือเก่าพี่น้องบางปีนี่พฤษภานี่ก็ยังบ่อุ่นเด้พฤษภานี่หอตะอุ่นขึ้นมาน้อยๆอยู่ยี่สิบองศาประมาณนั้นนะประมาณนั้นแหละแต่ว่าอากาศนี่โอ้ยหนาวพี่น้องหนาวหนาวคือเก่านั่นละเออก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะยายเนยบ่ทำคลิปยาวดอกเพราะว่าเออบ่มีสาระ <laughs> ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเด้อเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ